สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่องร้อยสูตรเลขฟรี การคำนวณนี้ขอสนับสนุนการซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาลเท่านั้น สวัสดีท่านสมาชิกทุกๆท่านนะคะ ทั้งสมาชิกเก่าและสมาชิกใหม่ และทุกๆท่านที่เข้ามารับชม วันนี้นะคะ เรามีสูตรวิ่งล่างเดินต่อมาแบ่งปันกัน อ่า ก่อนอื่นนะคะ ต้องขอขอบพระคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมนะคะ แล้วก็ ทุกๆท่านที่มีคอมเมนต์ดีๆเข้ามาทักทายกันนะคะหนึ่งไลค์ของท่านหนึ่งคอมเมนต์ของท่าน เป็นกำลังใจที่ดีให้กับผู้คำนวณ แล้วก็วันนี้นะคะ ก่อนจะอัดเทป ผู้คำนวณนะเข้าไปอ่านคอมเมนต์นะคะ ก็ต้องขอแสดงความดีใจกับทุกๆท่านนะคะ ที่ได้ ใช้ประโยชน์ นะคะ กับสูตรวิ่งนะคะ หรือ สูตร ที่ผู้คำนวณให้ไปนะคะ หลายๆสูตร บางท่านก็จับรวมกันนะคะ บางท่านก็ได้สองตัว ล่าง บางท่านก็ได้สองตัวบนนะคะ บางท่านก็ได้วิ่ง ต้องขอแสดงความดีใจด้วยนะคะ หลายๆท่านเลยอ่านคอมเมนต์และสบายใจนะคะ ว่าเออยังมีคนได้ใช้ประโยชน์นะคะ กับการคำนวณของผู้คำนวณ ต้องขอแสดงความดีใจกับทุกๆท่านนะคะอ่ะเดี๋ยววันนี้เรามาทำสูตรนี้กันต่อนะคะ สูตรนี้ เป็นสูตรวิ่งล่างเดินต่อ อ่าชื่อเดิมนะคะ คือสูตรวิ่งล่างของงวดวันที่หนึ่งกุมภานะคะ แป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกัน แปดบวกแปดเท่ากับสิบหกแล้วก็ สิบหกบวกศูนย์ ก็เท่ากับสิบหกแล้วก็ใส่หกนะคะ เราได้เลขวิ่งล่างนะคะ ก็คือหก เลขที่ออกก็คือ สี่ หก เพราะฉะนั้นงวดนี้ของเรานะคะ สักครู่นะคะ แป๊บ ลืม ปากกา หกล่างนะคะ มานะคะ ต่อนะคะ หนึ่ง บวกหนึ่งเท่ากับสอง สองบวกสองเท่ากับสี่แล้วก็สี่สี่นะคะ เราได้เลขวิ่งล่างตัวเดียวนะคะ ก็คือสี่ เลขที่ออกก็คือ แปด สี่ เพราะฉะนั้นงวดนี้ของเรานะคะ สี่ล่าง มานะคะ หก บวกหกเท่ากับสิบสอง สิบสองบวกแปดเท่ากับยี่สิบเราก็ใส่ศูนย์นะคะ เราได้เลขวิ่งล่างตัวเดียวนะคะก็คือศูนย์เลขที่ออกก็คือเจ็ด ศูนย์เพราะฉะนั้นงวดนี้ของเรานะคะ ศูนย์ล่าง มานะคะ แปดบวกแปดเท่ากับสิบหก สิบหกบวกห้าเท่ากับยี่สิบหนึ่งแล้วก็ใส่หนึ่งนะคะ เราได้เลขวิ่งล่างตัวเดียวนะคะก็คือหนึ่ง เลขที่ออกก็คือหนึ่ง เก้าเพราะฉะนั้นงวดนี้ของเรานะคะ หนึ่งล่าง มานะคะ สี่บวกสี่เท่ากับแปด แปดบวกสามเท่ากับสิบหนึ่งแล้วก็ใส่หนึ่งนะคะ เราได้เลขวิ่งล่างตัวเดียวนะคะก็คือหนึ่ง เลขที่ออกก็คือหนึ่ง ห้า เพราะฉะนั้นงวดนี้ของเรานะคะหนึ่งล่าง มานะคะ ต่อนะคะ เจ็ดบวกเจ็ดเท่ากับสิบสี่ สิบสี่บวกห้าเท่ากับสิบเก้าแล้วก็สิบเก้านะคะ เราได้เลขวิ่งล่างตัวเดียวนะคะก็คือเก้า เลขที่ออกก็คือเก้า เจ็ด เพราะฉะนั้นงวดนี้ของเรานะคะเก้าล่าง มานะคะ เลขที่เราจะคำนวณต่อไปนี้จะเป็นของงวดวันที่สิบหกกุมภาพันธ์พศหกสี่นะคะ แปดบวกแปดเท่ากับสิบหก สิบหกบวกหกเท่ากับ ยี่สิบสองแล้วก็สิบสองนะคะ ค่ะ เราได้เลขวิ่งล่างตัวเดียวนะคะประจำงวดวันที่ สิบหกกุมภาพันธ์พศหกสี่นะคะก็คือสอง <coughs> สักครู่นะคะ เขาจะมาให้เราเห็นหรือไม่ในเลขท้ายสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะสองตัวล่างของเรา ต้องบอกก่อนนะคะว่าการทำเทปวิดีโอนี้นะคะเป็นความเชื่อความชอบส่วนบุคคล แล้วเรานำมาแบ่งปันกันสำหรับคนที่มีหัวใจเดียวกัน ท่านผู้ใดนะคะที่เข้ามารับชมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ใช้สติแต่ต้องให้ดีก่อนที่จะนำไปใช้ สูตรทุกสูตรนะคะที่เราได้มาได้มาจากสถิตินะคะที่เขาออกมาแล้วแล้วเรามาทำเป็นสูตรย่อมถูกเสมอแต่เขาจะเดินต่อไปข้างหน้าได้หรือไม่นั้นนะคะเราต้องมาลุ้นกันอีกทีหนึ่งนะคะในวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ พศหกสี่ สำหรับสูตรนี้นะคะเป็นสูตรที่ผู้คำนวณนะคะได้ลงไว้ให้นะคะ ตั้งแต่งวดที่ผ่านมาก็คืองวดวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สูตรนี้นะคะที่เราให้ไว้ก็คือ เก้า เข้ามา เก้าเจ็ด นะคะ เมื่อเขาเดินต่อนะคะผู้คำนวณจึงนำสูตรนี้นะคะมาคำนวณให้ท่านต่อในงวดวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ พศหกสี่ แต่เขาจะเดินต่อไปข้างหน้าได้หรือไม่นั้นนะคะเราต้องมาลุ้นกันอีกทีหนึ่งนะคะในวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ แล้วก็ขอให้สมาชิกนะคะสังเกตนะคะว่าเขาเดินมา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก งวดนี้นะคะถ้าเขาเดินต่อนะคะจะเป็นงวดที่เจ็ดนะคะแต่ปกติแล้วนะคะต้องบอกก่อนนะคะว่า สูตรตัวเดียวนะคะมักจะเดินไม่ยาวนะคะแต่แต่เมื่อเขาเดินนะคะผู้คำนวณจึงนำสูตรนี้มาลงให้ท่านต่อ ค่ะ แล้วก็ต้องบอกก่อนนะคะว่า อ่า อะไรมันก็ไม่แน่นอน นะคะต้องบอกก่อนว่าให้พิจารณาดีๆก่อนนะคะอย่าเพิ่งตัดสินใจนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูสูตรกัน สำหรับผู้ที่ถามมานะคะว่าตัวเลขพวกนี้นะคะเอามาจากไหนนะคะท่านคงดูเพิ่งจะเข้ามาชมใหม่นะคะแล้วก็ ดูไม่หมดนะคะดูแค่ แค่เห็นตัวเลขนะคะ หรือว่าผู้กำลังผู้คำนวณนะคะกำลังคุยอย่างนี้แหละท่านก็อาจจะออกไปแล้วนะคะท่านก็เลยไม่รู้ว่า สูตรเราเอามาจากไหนนะคะแล้ว <coughs> คลิปนะคะหรือวิดีโอที่ท่านส่งมาให้นะคะ ผู้คำนวณก็ดูแล้วว่าผู้คำนวณบอกสูตรนะคะบอกสูตรแล้วนะคะ อ่ะ ถ้าท่านกำลังรับชมอยู่นะคะ <coughs> ท่านโทษนะคะถ้าท่านกำลังรับชมอยู่นะคะก็ ดูสูตรได้เลยนะคะสูตรของเรา ดังนี้ ไฟมันยิบๆนะ อ่ะ สูตรนี้นะคะ เราจะใช้หน่วยหน้าครั้งที่สอง บวกด้วยหน่วยหน้าครั้งที่สองแล้วบวกด้วยร้อยหลังครั้งที่สองเท่ากับ x เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้นะคะ ตามเส้นสีแดงที่ฝที่มาร์กไว้นะคะ หน่วยหน้าครั้งที่สองก็คือเลขแปดนะคะ แล้วก็บวกด้วยหน่วยหน้าครั้งที่สองอีกสองอีกหนึ่งครั้งนะคะตำแหน่งนี้นะคะเราจะบวกกันสองครั้ง และบวกด้วยร้อยหลังครั้งที่สองร้อยหลังครั้งที่สองก็คือเลขนี้นะคะเลขหกเป็นที่มาของ แปด แปด หก นะคะท่านผู้ใดที่เข้ามารับชมใหม่นะคะ จดสูตรได้เลยหรือว่าผู้ชมเก่านะคะที่ไม่ได้จดสูตรไว้นะคะท่านจดสูตรได้เลยนะคะหรือจะแคปหน้าจอจะได้สะดวกกับการที่เราจะนำไปใช้นะคะหรือนำไปดูในงวด <coughs> ในครั้งต่อไป ค่ะ <coughs> ท่านผู้ใดนะคะได้สูตรแล้วนะคะก็ลองอมีเวลาว่างนะคะลองทำดูนะคะว่าผู้คำนวณนั้นนำตัวเลขมาถูกต้องตามตำแหน่งที่บอกไว้หรือไม่นะคะผิดถูกอย่างไรนะคะท้วงติงเข้ามาได้ ค่ะต้องขอขอบพระคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมจนถึงวินาทีนี้ขอให้ทุกท่านนะคะโชคดีรับทรัพย์กันทั่วหน้าในวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ พศหกสี่นี้สำหรับคลิปนี้นะคะต้องขอจบไปเพียงเท่านี้แล้วเราได้พบกันใหม่ในคลิป <coughs> ทานโทษนะคะแล้วเราได้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีค่ะ